สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Podcast เสียงจากโลกคริปโต กับผม Tony ที่จะพาทุกท่านไปสำรวจเรื่องราว เหตุการณ์ และบทเรียนที่น่าสนใจจากโลกคริปโต วันนี้เราจะพูดถึงโปรเจกต์หนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นอนาคตของ Stablecoin และความหวังใหม่ของ DeFi แต่กลับกลายเป็นหนึ่งในความล้มเหลวครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์คริปโต นั่นก็คือ LUNA และ Terra UST UST ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าเนื้อหาที่จะเล่าต่อไปนี้ จัดทำขึ้นเพื่อเล่าเชิงความรู้ และประวัติศาสตร์เท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงิน และไม่มีการชักชวนลงทุนครับ เพราะเหตุการณ์ของ LUNA ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของราคาที่ร่วงลงเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทั้งวงการคริปโตและนักลงทุนทั่วโลก ได้เรียนรู้ว่าความเชื่อมั่นคือหัวใจสำคัญที่สุดของระบบการเงิน ไม่ว่าระบบนั้นจะใช้เทคโนโลยีใหม่ล้ำสมัยแค่ไหนก็ตาม ในตอนนี้เราจะไปทำความเข้าใจกันครับว่า LUNA เริ่มต้นขึ้นอย่างไร อะไรทำให้มันประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว และอะไรคือเหตุผลที่ทำให้มันพังทลายลงภายในเวลาไม่กี่วัน นี่คือเรื่องราวที่สะท้อนว่า โลกคริปโตไม่ได้มีแต่ด้านที่สวยงามของการเติบโต แต่ยังมีบทเรียนอันโหดร้ายที่ต้องจดจำไปตลอดกาล
จุดกำเนิดของ LUNA โปรเจกต์ Terra LUNA เกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด ภายใต้การก่อตั้งของบริษัท Terraform Labs โดยมี Do Kwon และแดเนียลชิน เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง ทั้งคู่มีเป้าหมายชัดเจนว่า อยากสร้างระบบการเงินดิจิทัลใหม่ ที่สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เพียงการเก็งกำไร Terra ถูกออกแบบมาให้เป็นแพลตฟอร์ม Blockchain ที่สามารถสร้าง Stablecoin ได้ โดยมี LUNA เป็นโทเค็นหลัก ทำหน้าที่เสมือนหัวใจของระบบ Terra เพราะเป็นตัวช่วยรักษาเสถียรภาพของ UST ซึ่งเป็น Algorithmic Stablecoin แนวคิดที่แตกต่าง สิ่งที่ทำให้ Terra แตกต่างจาก Stablecoin อื่น ๆ เช่น USDT หรือ USDC ก็คือ USDT และ USDC ใช้การค้ำประกันด้วยเงินสด หรือสินทรัพย์ที่มีมูลค่าจริง แต่ UST ของ Terra ใช้กลไกอัลกอริทึมในการตรึงค่า โดยเชื่อมโยงกับเหรียญ LUNA หลักการคือ หากราคาของ UST สูงกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ ระบบจะให้ผู้ใช้งานเผา LUNA เพื่อสร้าง UST เพิ่มขึ้น และหาก UST ต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ ก็สามารถนำ UST มาเผาเพื่อสร้าง LUNA ทำให้กลไกนี้รักษาราคา UST ใกล้เคียง หนึ่ง ดอลลาร์ โดยไม่ต้องมีเงินสดค้ำประกัน นี่ถือเป็นแนวคิดที่แหวกแนว และหลายคนมองว่าเป็นนวัตกรรมทางการเงินที่อาจเปลี่ยนโลกคริปโตได้ จุดเริ่มต้นของการยอมรับ ในช่วงแรก Terra พยายามสร้างพันธมิตรเชิงกลยุทธ์กับบริษัทต่างๆ ในเกาหลีใต้และเอเชีย เพื่อผลักดันให้ Stablecoin ของตนถูกใช้งานจริง เช่นการจ่ายค่าสินค้าและบริการออนไลน์ ผ่านแอป e-commerce และแพลตฟอร์มการชำระเงิน แม้การใช้งานจริงจะยังไม่แพร่หลายมากนัก แต่แนวคิดของการมี Stablecoin แบบไม่ต้องพึ่งเงินสดค้ำประกัน ก็ทำให้ Terra ได้รับความสนใจจากนักลงทุน และวงการ Blockchain อย่างรวดเร็ว บทบาทของ LUNA โทเค็น LUNA มีหน้าที่หลักสองอย่างก็คือ รักษาเสถียรภาพของ UST ผ่านกลไกการสร้างและการเผาเหรียญ และเป็น Governance Token ที่ผู้ถือสามารถใช้สิทธิ์โหวตและตัดสินใจทิศทางของเครือข่าย ซึ่งนี้ทำให้ LUNA ไม่ได้เป็นเพียงเหรียญธรรมดา แต่เป็นหัวใจของ Ecosystem Terra กล่าวได้ว่า จุดกำเนิดของ LUNA เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและนวัตกรรม ทีมผู้สร้างเชื่อว่า พวกเขากำลังสร้างระบบการเงินใหม่ ที่จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแทนธนาคารและสกุลเงินดั้งเดิม และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทาง ที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความหวัง ก่อนจะพาไปสู่เรื่องราวความสำเร็จ และความล้มเหลวในเวลาต่อมา
ความสำเร็จและการเติบโตของ LUNA หลังจากเปิดตัว Terra และเหรียญ LUNA ในปี สองพันสิบแปด โปรเจกต์นี้ค่อยๆ เติบโต และเริ่มสร้างชื่อเสียงในวงการคริปโต แต่สิ่งที่ทำให้ Terra โดดเด่นจริง ๆ คือการเปิดตัว Stablecoin UST หรือ Terra USD ที่ใช้กลไก Algorithmic Stablecoin ควบคู่ไปกับ LUNA ช่วงเวลาที่ Terra ก้าวขึ้นมาเป็นดาวรุ่ง ในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ตลาดคริปโตอยู่ในช่วงขาขึ้นหรือ bull run นักลงทุนทั่วโลกเริ่มหันมาสนใจ DeFi และ Terra ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในช่วงนั้น ราคาของ LUNA พุ่งสูงขึ้นจากไม่กี่ดอลลาร์ ไปถึงหลักร้อยดอลลาร์ ภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือน เหตุผลหลักมาจากการใช้งานของ UST ที่ขยายตัวอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะการนำไปฝากใน Anchor Protocol Anchor Protocol คือแพลตฟอร์ม DeFi บนเครือข่าย Terra ที่อนุญาตให้ผู้ใช้งานนำ UST มาฝาก และได้รับดอกเบี้ยสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่สูงผิดปกติ เมื่อเทียบกับตลาดการเงินแบบดั้งเดิม ที่ดอกเบี้ยฝากเงินต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์สิ่งนี้กลายเป็นแรงดึงดูดมหาศาล ทำให้ผู้คนจำนวนมาก แห่กันมาซื้อ UST และ LUNA เพื่อเข้าร่วม Anchor Protocol และหวังผลตอบแทนมหาศาล Ecosystem ที่ขยายตัวเร็ว ความนิยมของ Terra ไม่ได้หยุดแค่ UST และ Anchor Protocol เท่านั้น แต่ยังมีโครงการต่างๆ ที่พัฒนาขึ้นบนเครือข่าย Terra เช่นแอปการชำระ DeFi Protocol และ DApps ต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มความต้องการใช้ UST และ LUNA มากขึ้น ผลลัพธ์คือมูลค่าตลาดของ LUNA ขึ้นไปติดอันดับท็อป สิบ ของโลกคริปโต และ UST กลายเป็น Stablecoin ที่มีมูลค่าตลาดใหญ่เป็นอันดับ สาม รองจาก USDT และ USDC ความเชื่อมั่นจากชุมชนและนักลงทุน ด้วยความเติบโตอย่างรวดเร็ว นักลงทุนรายใหญ่หรือ Whales และสถาบัน เริ่มหันมาถือ LUNA และ UST มากขึ้น ความเชื่อมั่นนี้ทำให้ Terra ถูกยกย่องว่าเป็นอนาคตของการเงินแบบไร้ศูนย์กลาง ผู้ก่อตั้งอย่าง Do Kwon เอง ก็กลายเป็นบุคคลที่ได้รับการจับตามองในวงการ ถูกมองว่าเป็น visionary ที่กำลังปฏิวัติการเงินดิจิทัล จุดสูงสุดของ LUNA ก่อนเกิดการล่มสลาย มูลค่าตลาดรวมของ Terra เคยสูงกว่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ LUNA เคยมีราคาสูงกว่า ร้อย ดอลลาร์ต่อเหรียญ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่รวดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์คริปโต กล่าวได้ว่านี่คือช่วงเวลาที่ Terra และ LUNA ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของความสำเร็จ มันถูกมองว่าเป็นโครงการที่จะมาเปลี่ยนเกมการเงินแบบกระจายศูนย์ และเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการที่นวัตกรรม บวกความเชื่อมั่นจากชุมชน สามารถสร้างมูลค่ามหาศาลได้ในเวลาไม่นาน แต่เบื้องหลังความสำเร็จนี้กลับซ่อนความเปราะบางที่รอวันประทุ
จุดหักเหสู่ความล้มเหลวของ Terra LUNA แม้ว่า Terra LUNA และ UST จะเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นนวัตกรรมทางการเงิน แต่ความสำเร็จเหล่านั้นก็ซ่อนความเปราะบางเอาไว้ตลอดเวลา และในที่สุดความเสี่ยงที่หลายฝ่ายเคยเตือนก็กลายเป็นจริง จนทำให้โปรเจกต์นี้ล่มสลายอย่างที่โลกคริปโตไม่เคยลืม จุดเริ่มต้นของปัญหา ในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ตลาดคริปโตเริ่มเข้าสู่ช่วงขาลง นักลงทุนจำนวนมากเทขายสินทรัพย์ดิจิทัล ส่งผลให้ความเชื่อมั่นใน UST ถูกสั่นคลอนอย่างหนัก UST ซึ่งควรมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์ เริ่มหลุด peg หรือมีมูลค่าต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ เมื่อราคาของ UST ตกต่ำ ระบบก็ต้องสร้าง LUNA เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เพื่อพยายามรักษาเสถียรภาพ แทนที่กลไกนี้จะช่วยพยุง UST แต่กลับทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อรุนแรงใน LUNA ปริมาณเหรียญเพิ่มขึ้นอย่างไม่จำกัด ราคาของ LUNA จึงดิ่งลงอย่างรวดเร็ว ในเวลาเพียงไม่กี่วัน มูลค่าของ UST ร่วงจาก หนึ่ง ดอลลาร์ เหลือต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ ขณะที่ราคาของ LUNA ดิ่งจาก แปดสิบ ดอลลาร์ ลงไปแทบเป็นศูนย์ นักลงทุนที่เคยฝาก UST ไว้ใน Anchor Protocol สูญเสียเงินไปเกือบทั้งหมด การล่มสลายนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อ Terra เท่านั้น แต่ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ต่อตลาดคริปโตทั้งหมด ทำให้ตลาดสูญเสียความเชื่อมั่น ราคาของคริปโตหลายเหรียญร่วงลงตามกัน และก่อให้เกิดการ domino effect ที่กระทบโครงการอื่น ๆ ด้วย ปฏิกิริยาของชุมชนและผู้ก่อตั้ง นักลงทุนทั่วโลกต่างโกรธแค้นและผิดหวัง หลายคนเสียเงินเก็บทั้งชีวิตในชั่วข้ามคืน ส่วนผู้ก่อตั้ง Do Kwon กลายเป็นเป้าหมายของการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง เขาถูกกล่าวหาว่ามีการบริหารจัดการที่ขาดความรับผิดชอบ และบางคนมองว่า Anchor Protocol ที่ให้ดอกเบี้ยสูงผิดปกติ เป็นเพียง Ponzi Scheme ที่หลอกดึงผู้คนเข้ามา นอกจากนี้หน่วยงานกำกับดูแลในหลายประเทศ เริ่มเข้ามาตรวจสอบ Terraform Labs และ Do Kwon เอง ก็เผชิญกับปัญหาทางกฎหมายตามมา ความเสียหายมหาศาล เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกว่าเป็นหนึ่งในหายนะทางการเงินที่ครั้งใหญ่ที่สุดในโลกคริปโต มูลค่าตลาดหายไปมากกว่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในเวลาไม่กี่วัน นักลงทุนรายย่อยนับล้านคนได้รับผลกระทบ บางคนถึงขั้นล้มละลาย ตลาดคริปโตโดยรวมก็เข้าสู่ภาวะความเชื่อมั่นถดถอย นักลงทุนเริ่มตั้งคำถามกับความมั่นคงของ Stablecoin และโครงการ DeFi อื่น ๆ ว่ามีความเสี่ยงซ่อนอยู่หรือไม่ บทสรุปของความล้มเหลว สิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นนวัตกรรมล้ำสมัย และอนาคตของ Stablecoin กลับกลายเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของวงการ ว่าระบบที่อาศัยกลไก Algorithmic เพียงอย่างเดียว โดยไม่มีสินทรัพย์ค้ำประกันที่แท้จริงนั้น ไม่อาจทนต่อแรงกดดันของตลาดได้ กล่าวได้ว่าจุดหักเหในปี สองพันยี่สิบสอง คือจุดจบของ LUNA และ UST ที่เคยรุ่งโรจน์ และเป็นจุดที่ทำให้ทั้งโลกคริปโตต้องหันกลับมาทบทวนว่า ความเสี่ยงในนวัตกรรมการเงินใหม่นั้น มีมากกว่าที่หลายคนคิด
บทเรียนและผลกระทบจากการล่มสลายของ LUNA เหตุการณ์การล่มสลายของ LUNA และ UST ไม่ได้เป็นเพียงโศกนาฏกรรมของนักลงทุนรายบุคคล แต่ยังเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่สะเทือนทั้งวงการคริปโต และระบบการเงินดิจิทัลทั่วโลก เหรียญที่เคยถูกยกย่องว่าเป็นนวัตกรรม และความหวังใหม่ของ DeFi กลับกลายเป็นตัวอย่างที่เตือนใจว่า ตลาดนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงและความเปราะบาง บทเรียนสำคัญที่วงการได้รับคือ Algorithmic Stablecoin ไม่ใช่คำตอบที่สมบูรณ์ LUNA และ UST แสดงให้เห็นว่า แม้ไอเดีย Algorithmic Stablecoin จะฟังดูสวยงาม แต่ในทางปฏิบัติ หากปราศจากสินทรัพย์ค้ำประกันที่แท้จริง ระบบก็อาจล้มเหลวได้ง่าย เมื่อความเชื่อมั่นของผู้ใช้งานหายไป ความเชื่อมั่นคือหัวใจของทุกระบบการเงิน ไม่ว่าระบบนั้นจะมีเทคโนโลยีซับซ้อนเพียงใด หากผู้คนเลิกเชื่อมั่น ทุกอย่างสามารถพังทลายลงได้ในเวลาเพียงไม่กี่วัน เหตุการณ์ของ LUNA ตอกย้ำว่าความเชื่อมั่นเปราะบางกว่าที่คิด ดอกเบี้ยสูงผิดปกติคือสัญญาณอันตราย Anchor Protocol ที่ให้ดอกเบี้ยสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี ดึงดูดผู้คนจำนวนมาก แต่ในความเป็นจริง อัตราที่สูงเกินจริงนั้น ยากจะยั่งยืน และสุดท้ายมันก็กลายเป็นภาระที่เร่งให้ระบบพังลงเร็วขึ้น ผลกระทบต่อผู้ลงทุน ผู้ลงทุนหลายล้านคนทั่วโลกสูญเสียเงินเก็บ บางคนถึงขั้นล้มละลาย เรื่องราวเหล่านี้ถูกเผยแพร่ในโซเชียลและสื่อมวลชน จนกลายเป็นความเจ็บปวดร่วมกันของวงการคริปโตในปี สองพันยี่สิบสอง นักลงทุนจำนวนมาก เริ่มตั้งคำถามกับความปลอดภัยของการลงทุนใน DeFi และ Stablecoin อื่น ๆ ผลกระทบต่อโครงการอื่น ๆ ความล้มเหลวของ LUNA สร้างแรงกระเพื่อมไปถึงโครงการอื่น ๆ เช่น กองทุนหรือนักลงทุนสถาบันที่ถือ UST และ LUNA ไว้เป็นจำนวนมาก พวกเขาเผชิญกับการขาดทุนมหาศาล และบางรายถึงขั้นล้มละลาย เช่นกองทุนคริปโตชื่อดัง สาม เอ ซี หรือ Three Arrow Capital ที่พังทลายหลังจากเหตุการณ์นี้ ผลกระทบต่อกฎระเบียบ หน่วยงานกำกับดูแลในหลายประเทศ เริ่มให้ความสนใจกับ Stablecoin และ DeFi มากขึ้น เหตุการณ์นี้ทำให้รัฐบาลและธนาคารกลางทั่วโลก ตระหนักว่า หากไม่มีการกำกับดูแลที่เหมาะสม สินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้อาจลุกลามไปสู่ระบบการเงินโลก นี่จึงเป็นแรงผลักดันให้หลายประเทศ เริ่มเร่งพัฒนา ซี บี ดี ซี หรือ Central Bank Digital Currency และเพิ่มการตรวจสอบ Stablecoin ที่มีการใช้งานอย่างกว้างขวาง เช่น USDT และ USDC ผลสะเทือนทางจิตวิทยาต่อตลาดคริปโต นอกจากความเสียหายทางการเงินแล้ว เหตุการณ์ LUNA ยังทิ้งบาดแผลทางจิตวิทยาให้กับนักลงทุน ตลาดเข้าสู่ภาวะความเชื่อมั่นถดถอย หรือ Confidence Crisis ราคาคริปโตโดยรวมร่วงลง นักลงทุนใหม่ๆ ที่เพิ่งเข้าสู่ตลาด สูญเสียความมั่นใจ และภาพลักษณ์ของคริปโตในสายตาสังคมก็ถูกตั้งคำถามหนักขึ้น บทเรียนสุดท้าย เรื่องราวของ LUNA จึงไม่ได้เป็นเพียงความล้มเหลวของโครงการหนึ่ง แต่เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของวงการคริปโต ที่สะท้อนว่า นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ต้องมาพร้อมการออกแบบที่รอบคอบ ความโปร่งใสและความมั่นคง เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ และผู้ลงทุนต้องไม่ลืมว่า ทุกการลงทุนในคริปโตเต็มไปด้วยความเสี่ยงสูง กล่าวได้ว่าผลกระทบของการล่มสลายของ LUNA ไม่ได้หยุดอยู่แค่โครงการ แต่ยังเปลี่ยนวิธีที่โลกมอง Stablecoin และ DeFi ไปตลอดกาล บทเรียนและผลกระทบจากการล่มสลายของ LUNA เหตุการณ์การล่มสลายของ LUNA และ UST ไม่ได้เป็นเพียงโศกนาฏกรรมของนักลงทุนรายบุคคล แต่ยังเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่สะเทือนทั้งวงการคริปโต และระบบการเงินดิจิทัลทั่วโลก เหรียญที่เคยถูกยกย่องว่าเป็นนวัตกรรม และความหวังใหม่ของ DeFi กลับกลายเป็นตัวอย่างที่เตือนใจว่า ตลาดนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงและความเปราะบาง บทเรียนสำคัญที่วงการได้รับคือ Algorithmic Stablecoin ไม่ใช่คำตอบที่สมบูรณ์ LUNA และ UST แสดงให้เห็นว่า แม้ไอเดีย Algorithmic Stablecoin จะฟังดูสวยงาม แต่ในทางปฏิบัติ หากปราศจากสินทรัพย์ค้ำประกันที่แท้จริง ระบบก็อาจล้มเหลวได้ง่าย เมื่อความเชื่อมั่นของผู้ใช้งานหายไป ความเชื่อมั่นคือหัวใจของทุกระบบการเงิน ไม่ว่าระบบนั้นจะมีเทคโนโลยีซับซ้อนเพียงใด หากผู้คนเลิกเชื่อมั่น ทุกอย่างสามารถพังทลายลงได้ในเวลาเพียงไม่กี่วัน เหตุการณ์ของ LUNA ตอกย้ำว่าความเชื่อมั่นเปราะบางกว่าที่คิด ดอกเบี้ยสูงผิดปกติคือสัญญาณอันตราย Anchor Protocol ที่ให้ดอกเบี้ยสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี ดึงดูดผู้คนจำนวนมาก แต่ในความเป็นจริง อัตราที่สูงเกินจริงนั้น ยากจะยั่งยืน และสุดท้ายมันก็กลายเป็นภาระที่เร่งให้ระบบพังลงเร็วขึ้น ผลกระทบต่อผู้ลงทุน ผู้ลงทุนหลายล้านคนทั่วโลกสูญเสียเงินเก็บ บางคนถึงขั้นล้มละลาย เรื่องราวเหล่านี้ถูกเผยแพร่ในโซเชียลและสื่อมวลชน จนกลายเป็นความเจ็บปวดร่วมกันของวงการคริปโตในปี สองพันยี่สิบสอง นักลงทุนจำนวนมาก เริ่มตั้งคำถามกับความปลอดภัยของการลงทุนใน DeFi และ Stablecoin อื่น ๆ ผลกระทบต่อโครงการอื่น ๆ ความล้มเหลวของ LUNA สร้างแรงกระเพื่อมไปถึงโครงการอื่น ๆ เช่น กองทุนหรือนักลงทุนสถาบันที่ถือ UST และ LUNA ไว้เป็นจำนวนมาก พวกเขาเผชิญกับการขาดทุนมหาศาล และบางรายถึงขั้นล้มละลาย เช่นกองทุนคริปโตชื่อดัง สาม เอ ซี หรือ Three Arrow Capital ที่พังทลายหลังจากเหตุการณ์นี้ ผลกระทบต่อกฎระเบียบ หน่วยงานกำกับดูแลในหลายประเทศ เริ่มให้ความสนใจกับ Stablecoin และ DeFi มากขึ้น เหตุการณ์นี้ทำให้รัฐบาลและธนาคารกลางทั่วโลก ตระหนักว่า หากไม่มีการกำกับดูแลที่เหมาะสม สินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้อาจลุกลามไปสู่ระบบการเงินโลก นี่จึงเป็นแรงผลักดันให้หลายประเทศ เริ่มเร่งพัฒนา ซี บี ดี ซี หรือ Central Bank Digital Currency และเพิ่มการตรวจสอบ Stablecoin ที่มีการใช้งานอย่างกว้างขวาง เช่น USDT และ USDC ผลสะเทือนทางจิตวิทยาต่อตลาดคริปโต นอกจากความเสียหายทางการเงินแล้ว เหตุการณ์ LUNA ยังทิ้งบาดแผลทางจิตวิทยาให้กับนักลงทุน ตลาดเข้าสู่ภาวะความเชื่อมั่นถดถอย หรือ Confidence Crisis ราคาคริปโตโดยรวมร่วงลง นักลงทุนใหม่ๆ ที่เพิ่งเข้าสู่ตลาด สูญเสียความมั่นใจ และภาพลักษณ์ของคริปโตในสายตาสังคมก็ถูกตั้งคำถามหนักขึ้น บทเรียนสุดท้าย เรื่องราวของ LUNA จึงไม่ได้เป็นเพียงความล้มเหลวของโครงการหนึ่ง แต่เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของวงการคริปโต ที่สะท้อนว่า นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ต้องมาพร้อมการออกแบบที่รอบคอบ ความโปร่งใสและความมั่นคง เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ และผู้ลงทุนต้องไม่ลืมว่า ทุกการลงทุนในคริปโตเต็มไปด้วยความเสี่ยงสูง กล่าวได้ว่าผลกระทบของการล่มสลายของ LUNA ไม่ได้หยุดอยู่แค่โครงการ แต่ยังเปลี่ยนวิธีที่โลกมอง Stablecoin และ DeFi ไปตลอดกาล
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ LUNA และ Terra UST หรือ UST โปรเจกต์ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกยกย่องว่าเป็นความหวังใหม่ของโลกการเงินแบบไร้ศูนย์กลาง แต่กลับพังทลายลงอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สะเทือนวงการคริปโตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ จากจุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและความทะเยอทะยาน LUNA เคยพุ่งสู่จุดสูงสุด กลายเป็นเหรียญท็อป สิบ ของโลกคริปโต และสร้างความฝันให้กับนักลงทุนจำนวนมหาศาล แต่เพียงไม่กี่วันความฝันนั้นก็พังทลายลง เพราะความเปราะบางของระบบ การพึ่งพาความเชื่อมั่นมากเกินไป และการออกแบบที่ไม่สามารถรับแรงกดดันของตลาดได้จริง สิ่งที่เกิดขึ้นกับ LUNA สอนเราว่า โลกคริปโตไม่ได้มีแค่เรื่องของผลกำไร แต่ยังเต็มไปด้วยความเสี่ยงที่ต้องระมัดระวัง ความเชื่อมั่นคือหัวใจของระบบการเงิน แต่ก็เป็นสิ่งที่เปราะบางที่สุด และทุกครั้งที่เราเห็นผลตอบแทนที่ดูสูงเกินจริง ก็ควรถามตัวเองว่ามันยั่งยืนจริงหรือไม่ Warning หรือว่าขอย้ำอีกครั้งนะครับ เนื้อหาที่คุณได้ฟังในตอนนี้จะทำขึ้นเพื่อเล่าเชิงความรู้และประวัติศาสตร์เท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน และไม่มีการชักชวนให้เข้ามาซื้อขายใด ๆ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง Podcast เสียงจากโลกคริปโต ตอนพิเศษ LUNA จุดเริ่มต้นของความสำเร็จสู่ความล้มเหลว ผมหวังว่าเรื่องราวนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจมากขึ้นว่า นวัตกรรมใหม่ในโลกคริปโต แม้จะดูน่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสเสมอ แต่ก็แฝงมาด้วยความเสี่ยงมหาศาลเสมอครับ อย่าลืมกด subscribe และติดตามช่อง Crypto To The Moon เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป ที่เราจะพาคุณไปสำรวจทั้งเรื่องราวของเหรียญดิจิตอล เทคโนโลยี Blockchain และปรากฏการณ์ที่กำลังเปลี่ยนโลกการเงินไปพร้อมกันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ